ครับผม ผมช่างเบิร์ดหน้าไม้ยิงปลายโสนะครับ มื้อนี้ก็จะเอางานเป็นกำคอร่องนิ้วนะครับมาให้ชมครับ งานตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ เป็นงานสั่งทำช่วงซักถึงปลายปีกส่ำใดลูกค้าสั่งมาได้เลยครับ เป็นงานประดู่กับงานไม้สักนี่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ออปชั่นจะเพิ่มเพิ่มโลลงโรลเลอร์ก็เพิ่มบวกเข้ามาอีกนะครับสำหรับงานผายิงปลาปืนยิงปลานะครับ งานมันก็จะระบบไกนะครับ เซฟนกสปริงนะครับ เป็นของนาวสันนะครับ ราคา สองพันเก้าร้อย บาท จะได้อีหยังแหน่มาเบิ่งนะครับ จะได้เป็นลูกดอกพ่อๆแบบนี้นะครับ สองลูก แล้วก็ยางนะครับ ยางผมจะแถมเป็นยางสมใจไปให้เลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะทักเป็นยางสมใจไปให้เลย ผู้ใดว่าแพงกะไปหาซื้อเพจอื่นก็ได้ครับผม เพราะว่าราคาปืนพันกว่าบาทก็มีหลายนะครับ ส่วนคุณภาพส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราล่ะครับ มักแบบใดก็เลือกเบิ่งหลายๆครับ เอาแบบนั้นนะครับ โอเคครับผม ใครสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผม ช่างเบิร์ดยโสนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ซะก่อนนะครับ สนใจก็จั่งเอา มักก็จั่งเอานะครับ บ่มักก็เลื่อนเบิ่งไปเรื่อยครับ มีหลายร้านหลายเพจให้เลือกชมครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของไม้ เป็นไม้ประเภทอื่นก็ราคาแพงเข้ามาอีก โอเคครับผม